จากนี้ไปเนี่ยห้ามเรียกตูมห้ามเรียกฟิลิบัตเตอร์ว่าแมวขยะขาวดำอีกแล้วเพราะว่าเขาคือแมวขยะสีส้มเอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะสำหรับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในร่างสุดยอดของแมวฟิลิบัตเตอร์นะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสีส้มทั้งตัวเลยพลังของมันเนี่ยจะเป็นลูกสีม่วงๆเว้ยชาร์จพลังเข้าไปมันจะชาร์จพลังนานนิดหนึ่งแล้วก็ยิง ตูมอ่าประมาณนี้เลยร่างหนึ่งมี target คือตัวสีขาว freeze ตี area ตีทั้งหมดพอเป็นร่างสอง target กับ skill เหมือนเดิมพอเป็นร่างปลุกพลังอ่ะ เพิ่มเป้าหมายมาคือตัวซากเว้ยตี freeze ไม่โดน surge ไม่โดนสาบตี area ตีทั้งหมดโอ้ ด่านแบบใหม่เว้ยทุ่งหิมะนิวทริโนนะและด่านนี้ก็เจอปีศาจสีแดงด้วยไปเลยพี่แมวหัวร้านนะตามมาด้วยแคนแคนแมวรถไฟหาตังมานั่นแหละแล้วก็ปล่อยเฮดิสมาก่อนเลยเอาเฮดิสมารับตีนตามไปด้วยแมวไข่นะจะได้ถึกๆกับตัวสีแดงแล้วก็จะได้แบบไปลด damage ด้วย แมวสลามไปรัวๆแมวไข่มาโอเค นีโอไปหนึ่งรอบแล้วไซโคนแม่งจะแรงไปไหนวะเนี่ย damage อะเกินไปแล้วนะไซโคนเอ้ยโอเคเคลียร์ไซโคนได้แล้วปล่อยพายๆมาก่อนเลยดีนะที่แบบโอ้ ไซโคนตัวที่หนึ่งเพิ่งตายตัวที่สองก็มาซะละนีโอไปหนึ่งรอบแมวไข่ไป ต้องลด damage ตัวสีแดงเว้ยแคนแคนมาฟิลีบัตเตอร์มากูไม่ปล่อยหรอก <laughs> ปล่อยมาแพ้แน่นอนเอิมยังไงดีล่ะพี่แมวหัวล้านไปต้องเคลียร์ไซโคนให้ทัน เออนีโอหนึ่งรอบ ไม่นะเออไม่รอดแล้วทรงเนี้ยโอ้โหไม่คิดว่าไซโคนจะเป็นปัญหาขนาดนี้โอ้ยเออฟิลีบัตเตอร์มาโอเคเนี่ยผมแพ้เพราะฟิลีบัตเตอร์เลยเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคแมวดึงดึงแมวสลามแคนแคนพี่แมวหัวร้าน รอบนี้ใส่แมวว่ายน้ำมาเว้ยแล้วก็ปล่อยฟิลีบัตเตอร์มาเลยครับผม เอาแหละรอบนี้ผมจะต้องชนะเพราะว่าฟิลีบัตเตอร์อย่างแน่นอนนะนีโอไปหนึ่งรอบโอเคแมวปลาหมึกไปต้องเอาไปลดโอ้โหฟิลิบัตเตอร์นี่แกจะแบบไปอยู่ใกล้เกินไปไหมอะฮะใกล้กันเกินไปแล้วนะฟิลิบัตเตอร์ยิงไปโตมโอ้โห ยังเถื่อนนะฟิลิบัตเตอร์ยิงไปหนึ่งทีไซโคนถึงกับแตกเลยนีโอไปหนึ่งรอบโอเค cooldown ฟิลิบัตเตอร์ก็เร็วอยู่นะดูดิเร็วหรือเปล่านะอ่ะกลางๆแล้วกัน ไม่ถือว่าเร็วมากแต่ก็ไม่ช้ามากเว้ยแมวว่ายน้ำไปรัวๆยังไงดีเจ๊มิตามะก่อนดีกว่าเจ๊ครับมาเลยครับเจ๊เจ๊คือหัวใจของผมเฮดิสก็แตกไปเรียบร้อยนะแมวปลาหมึกไปพี่แมวหัวร้านฟิตแมน เอาเลยครับเจ๊นั่นแหละครับเจ๊ผมมั่นใจในตัวเจ๊นะครับเจ๊แมวปลาหมึกไปเจ๊ครับอย่าโดนมันปั่นแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์ไซโคนไปได้นี่เอาไปหนึ่งรอบด่านนี้นี่เอาจริงแบบเป็นด่านระดับบอสได้เลยนะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะแบบเป็นด่านธรรมดาธรรมดาในตำนานระดับศูนย์ไม่นะเออฟิลิบัตเตอร์ใกล้มาแล้วฟิลิบัตเตอร์ cooldown นานนี่หว่าโอเคปีศาจหัวแดงกระเด็นไปนิดนึงแล้วพายพายตบไปฟิชแมนไปยังไงดีพายพายแตกไปแล้วเจมิตมาของผมยังอยู่เว้ยพี่แมวหัวล้านไปแล้วเรียบร้อยนะเฮดิสมานีโอไปหนึ่งรอบฟิลิบัตเตอร์ cooldown เสร็จแล้วแล้วเจมิตมาก็แตกไปแล้วเฮ้ยด่านนี้ก็ตึงอยู่โหยพี่แมวหัวล้านนี่เอาจริงแบบเป็นตัวเอาไว้ใช้ในด่านหลังๆเลยอะถ้ามีแค่แคนแคนนะตบไม่ทันนะแคนแคนตบซิงเกิลแต่ว่าพี่แมวหัวล้านเนี่ยตบแรงกับสีแดง แล้วตบแบบไอ้นี้ด้วย area แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์บอสไปได้เพราะว่าฟิลิบัตเตอร์ชัดๆเนี่ยทำให้ผมชนะด่านนี้แมวดึงๆก็ขาดไม่ได้นะเนี่ยแมวดึงๆมีสองชีวิตไงถือว่าคุ้มอ่ะคุ้มมากได้หกแสนน่ะที่ลาบสูงช็อกโกแลตไปเลยไซโคนโอเค เป่าตุงไปจนเลเวลสามนะแล้วเป็นอย่างไรล่ะไซโคนผมนะหาเงินให้ดีเหลือเกินนะส่งเจมิตามามาเลยนีโอไปหนึ่งรอบครับผมแล้วก็ใจเย็นๆส่งไซเบอร์แคทมาแคนแคนไปแมวรถไฟหมับเขาให้ไม่มีใครตายเลยทำประโยชน์ไม่ค่อยได้แล้วต้องแบบเอาไว้จังหวะที่แบบแมวตัวอื่นจ่าย damage ไปเล็กน้อยแล้วอะแล้วค่อยปล่อยแบบแมวรถไฟไปตอนหลังเว้ยมันถึงจะแบบทำให้แมวรถไฟฆ่าได้แล้วได้ตังค์นะเออบารานุภาพของโดรอนนะนีโอไปหนึ่งรอบแล้วใครตายไปวะนะ ไม่ฟิลิบัตเตอร์มา แย่แล้วแย่แย่แล้วแย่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 แล้วนะมี target คือตัวเล็ก โอ้ my god หลังๆคือรอบเดียวแม่งไม่เคยชนะเลย เอ้าแล้วกดคืนชีพทำไมวะเนี่ย <laughs> จะกดตอบว่าไม่กลายเป็นตอบว่าใช่เออถือว่าขอชนะแบบเร็วๆเลยแล้วกันแมวรถไฟจิ้มหมาไปหนึ่งทีได้การเงินมานะแต่ก็เท่านั้นแหละโอเคเรียบร้อยนะได้มาสี่แสนสำหรับในด่านนี้จะเจอบอสซอมบี้ส่งใครก่อนดี เจมิตมะหรือว่าอะไรยังไงดียังไงดียังไงดีแล้วลูกน้องฝั่งเขาแม่งเยอะเหลือเกินยังไงดีไม่รอดแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็นไว้เย็นไว้เออเฮดิสมาก่อนเลยแล้วก็ซากุระมาไม่ไหวแล้วอีกฝั่งหนึ่งแม่งโอ้โหเล่น step รับตีนเหรอวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันจังหวะนี้ต้องส่งฟิลีบัตเตอร์มาแล้วแหละถึงแม้ว่าทรงจะแพ้แต่ว่าไม่แพ้เว้ยทุกอย่างอยู่ในการคำนวณผมคำนวณเอาไว้หมดแล้วตั้งแต่จุดกำเนิดไปจนถึงจุดจบนะโอ้โหการโม้ครั้งนี้นี่มันระดับจักรวาลจริงๆเลยส่งฟิลีบัตเตอร์มาเรียบร้อยนะส่งมาทำไมก็ไม่รู้ส่งมาให้เขารู้ว่าเรามารีวิวโอเค มัน knockback ไปหนึ่งทีนะส่งแมวรถไฟไปบอกเลย step อย่างนี้ชนะแน่นอนนะเป่าตุงเพิ่มไปหนึ่งทีแล้วก็พี่แมวหัวร้านไปบอกเลยซากุระกับเฮดิสเนี่ยโคตรจะแบกรถไฟเจมไม่โดนใครเลยไม่เป็นไรครับผมก่อนที่บอสมันจะฟื้นคืนชีพนะแต่ว่าซากุระแดกซากแดกซากเร็วซากุระแดกซากมันเข้าไปโอ้โหบอสคืนชีพมาเรียบร้อยนะแล้วยังไงเราคืนชีพมาด้วยเลือดไม่เต็มหรือยังไงวะโดนสกินนิดเดียวก็ไปคุยกับลากมะม่วงแล้วนะซากุระจังหวะนี้แดกซากอยู่ไม่ทันหมดนะก็ชนะเรียบร้อย ริมทะเลสาบสุดบ้องโอเค แคนแคนตบไปทีเดียวการเงินถึงกับเด้งเลยนะเนี่ยกอริกอริกอริโอ้แคนแคนตัวนี้จะต้องโดนท่าไม่ตายของกอริลลาอ้า กอริลลาอะไรวะกระจอกจังวะเนี่ยเออพุ่งใส่ผีเสื้อผีเสื้อก็ไม่ตายมาแล้วเดอะกอริลลาสีดำนะส่งซากุระมาเลยแล้วก็ไปเลยนะฟิลิบัตเตอร์แล้วก็แมวรถไฟขอเงินหมับเข้าให้กอริลลาไม่ตายบ้าบอสิ้นดีนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้การเงินยังดีอยู่นะยังไม่ปล่อยโดรอนแมวรถไฟจิ้มป้อมไปหนึ่งทีแล้วก็โดรอนมาเลยนะจังหวะนี้บันบันเลลิกมาแล้วเอาเร็วโดรอนเออตีเซิร์กมันไปอย่างนั้นแหละบันบันเลลิกถึงก็โดนฟีดนะจังหวะนี้บอกเลยว่าโดรอนเนี่ย the back of the back the back แห่งกาแล็กซี่นะ the best of the best นะ best ที่สุดแล้วดีจริงๆเลยเฮดิสแตกไปเรียบร้อยนะส่วนฟิลิบัตเตอร์ของผมนั้นชาร์จพลังแล้วยิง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  โอ้ยไร้สาระจริงๆเลยฟิลิบัตเตอร์เนี่ยชาร์จก็นานบางก็บางสะกิดนิดเดียวก็ตายราคาก็แพงไม่ถึงก็แพงแต่ว่าแบบพอเทียบกับประโยชน์แล้วคือแบบมันเลยกลายเป็นตัวแพงอ่ะเออความคุ้มค่ามันน้อยเว้ย ไม่เป็นไรสู้โดลอนก็ไม่ได้ต่อให้จะราคาพันแปดแต่แบบโอ้โหความคุ้มค่านี่บอกเลยมาเต็มนะแล้วในจังหวะนี้เหมือนว่าจะไม่ไหวนะเนี่ยถ้าผมไม่ได้ปล่อยเจมิตามะกับโดลอนไม่สิไหวแล้วโดลอนเอาเร็วโดลอนเป็นอย่างไรเราแพ้เพราะว่าหมาเซิร์กเหรอวะเนี่ยหมาแดงตีเซิร์กอ๋อเจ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 ส่งเจมาก่อนเลยแคนแคนไปไม่นะไม่นะไม่นะฟิลิบัตเตอร์มาก็ได้วะ ไม่รู้จะส่งอะไรแล้วเนี่ยไม่ไม่ถ้าผมไม่มีฟิลิบัตเตอร์อยู่ในทีมนะชนะไปแล้วเนี่ยไม่ไม่นีโอไปหนึ่งรอบยื้อเอาไว้ ฟิลิบัตเตอร์ตัวเดียวเลยทำกูแพ้เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์รอบนี้เอาเจมิตามะออกแล้วเพราะว่าเจแม่งโดนเซิร์กก็เลยใส่โฟโนมานะเพราะว่าโฟโนเนี่ยไม่โดนเซิร์กใช่ใช่ใช่โอเคต้องส่งเฮดิสตัวแรกเท่านั้นเลย เฮดิสจะได้แบบ cooldown เสร็จเร็วๆประมาณนี้ยื้อไว้ก่อนยื้อเอาไว้ยื้อเอาไว้อย่ารีบไปตีบ้าน โอเค ส่งกวางมา อัพมับมับนีโอไปหนึ่งรอบแมวรถไฟโอเค เอ่อใครดีล่ะกอริล่าแล้วก็โฟโน ส่วนโดรอนนั้นยังไม่ได้ส่งไม่เป็นไรโฟโนแกแบบรีบขึ้นไปข้างหน้าทำไมวะเนี่ยโฟโนแม่งเดินเร็วเหลือเกินนะส่งโดรอนมาเลยนีโอไปหนึ่งรอบโฟโนไม่โดนเซิร์กแต่ว่าโฟโนก็กระเด้งหลายครั้งแล้วนะจะไหวหรือเปล่าจะไหวไหมโฟโนชาร์จแล้วยิงไปไม่ใช่เคลียร์บันบันเว้ยบันบันยังไงก็เคลียร์ช้าอยู่แล้วเลือดมันเยอะต้องเคลียร์หมาแดงให้เร็วที่สุดซึ่งตอนนี้หมาแดงก็แตกไปแล้วนะด้วยบารานุภาพของโฟโนโอเค หมาแดงมาเพิ่ม oh my god นีโอไปหนึ่งรอบโดรอนไปเลยไม่นะไม่ไม่ไม่ขอส่งเฮดิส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  เฮดิสมาเรียบร้อยแล้วตัวต่อไปจะส่งใครดีส่งใครดีกวางหรือเปล่าเอากวางมากวาง cooldown เสร็จนีโอไปหนึ่งรอบกวางจ๋าเคลียร์บันบันก่อนเร็วเคลียร์บันบันเอาบันบันให้ลงก่อนไม่ไม่อยากแพ้แล้วเว้ยเฮ้ยโฟโนก็ได้โฟโนไม่กระโดรอนไม่กระโดรอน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 โอเคสวยยังไงกอริล่ามาเร็วเร็วเร็วโอ้เรียบร้อยโอ้ยเหลือแค่ปลาเหลือแค่ปลาแต่ว่าปลาตีเบาเร็ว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 นั่นแหละนั่นแหละโฟโนมาเอาเร็วโฟโนเคลียร์หมาไม่เคลียร์ปลาเรียบร้อยชนะโว้ยวู้ฮู้ต่อให้ปลามันจะตีไกลแต่ว่ามันตีเบาเว้ยไปเลยโดรอนหน้ากากปลุกพลังเอาเร็วระเบิดตูมเออแมวรถไฟเจมไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะถ้าชอบคลิปนี้ต้องช่วยกันกดไลค์ช่วยกันคอมเมนต์อะไรก็ได้จะพิมพ์หกเก้าสาธุมาก็ยังดีเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ